คุณผู้ชมคะในตอนนี้นะคะก็มีข่าวมาว่าวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้เด็กๆเองก็จะได้ไปโรงเรียนกันแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวของการศึกษาที่เด็กๆจะต้องมีการเรียนออนไลน์ค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านก็บอกว่าห้าจังหวัดที่เป็นพื้นที่สีแดงของโควิด
ค่ะ
สิบเก้า ค่ะก็คือกรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรปราการนนทบุรีแล้วก็ปทุมธานีค่ะอาจจะต้องใช้วิธีการแบบแบ่งกลุ่มสลับวันเรียนรับเปิดเทอมหนึ่งกุมภาพันธ์นี้ค่ะ นายณัฐพลทีพสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะคะท่านกล่าวว่าจากกรณีที่กระทรวงศึกษาธิการประกาศปิดเรียนใน ยี่สิบแปด จังหวัดตั้งแต่วันที่ สี่ ถึง สามสิบเอ็ด มกราคมนี้เนื่องจากโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่เกิดขึ้นนั้นนะคะการเตรียมความพร้อมเปิดเรียน หนึ่ง กุมภาพันธ์นี้ค่ะขณะนี้เนี่ยทางกระทรวงศึกษาธิการเองก็อยู่ระหว่างการหารือกันนะคะว่าจะมีข้อกังวลเกี่ยวกับการเปิดเรียนใน ห้า จังหวัดก็คือกรุงเทพมหานครสมุทรสาครสมุทรปราการนนทบุรีและปทุมธานีค่ะก็จะยึดในเรื่องของความปลอดภัยเป็นหลักในการพิจารณานะคะทั้งนี้ที่ประชุมเนี่ยก็เสนอว่าพื้นที่บริเวณไหนที่เป็นสีแดงสีส้มสีเหลืองและสีเขียวนะคะก็จะแบ่งแยกให้ชัดเจนมาตรการก็จะแตกต่างกันไปนะคะโดยจะแบ่งเป็นหมวดหมวดค่ะว่าแต่ละพื้นที่จะมีการผ่อนปรนมาตรการอย่างไรบ้างนะคะซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขก็ยังไม่ใช่คนที่จะสามารถฟันธงได้โดยตรงนะคะแต่ก็มีหน้าที่ในการนำเสนอข้อมูลและข้อปฏิบัติให้สบคตัดสินใจค่ะต้องรอให้คณะทำงานเนี่ยได้ประชุมกันก่อนบางอย่างสามารถสั่งการแต่ว่าบางอย่างเนี่ยอาศัยกฎหมายหรือว่าต้องรอที่ประชุมชุดใหญ่เนี่ยได้ประชุมกันก่อนนั่นเองนะคะ